ที่เก่าเวลาเดิม พี่ๆ แท็กซี่ครับพี่น้อง แซ่บๆ กันเลยครับ นึ่งปลาดุกครับ ปิ้งปลานิลเผาเกลือ ซุปบักเขือ แจ่ว นี่ครับ ลองหันถามพ่อใหญ่ว่าแซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
สูบ่ต้องเป็นห่วงกูเด้อ กูกินข้าวแลงแล้ว <laughs> อยู่ร้านป๋าอ้วนครับ เพีย ปลานิลพี่น้อง
ไอ้พวกนั้นตำหุ่งพวก
นี่ครับ บ่แพงปานใดเด้อพี่น้อง ร้านนี้ รับประกัน ป๋าอ้วน
เอามาตลอด
เริ่มตำแล้วครับ เนี่ย ตำบักหุ่ง โอ้ย หอมเด้บัดเนี่ย ถืออากาศเย็นๆ นี่ มีฮอดน้ำล้างมือเด้อพี่น้อง เนี่ย น้ำกินแล้ว ใส่แท่งบาริเออร์มา โอ้ ใส่แท่งกัน แท่งน้ำมาเลย แท่งบาริเออร์มันแนวกั้นถนนเลย
ว่า นี่มันเหี่ยมาเลย เห็นไหม เฮ้ย
ผมเงิดหลายนะครับ เพิ่นขี่มาได้พี่คุณผู้ชม เอ๊ะ หม่องเหยียบเพิ่นอยู่ไส เสียทีวะ โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อนแล้วหรอวะ นี่หม่องผม
สองร้อยเข้าไป ผมมีซื้อของพ่อร้อย แน่นอน แน่นอนไป
พ่อร้อย
ไปบ่ไม่อย่าง
แอดมิน
ถ้าว่าไปมา ไปน้องมีหมวกกันน็อก ตำรวจมาหน่อยเนี่ย รถเก๋งอันชนกันอยู่ปากซอย 29 ติดบางชั่วโมงกว่า รถเก๋งเมายืนกับบ่อยู่ไหม ผมไม่ได้เมาหัวนะ ตำรวจมาหน่อยเลย รถเก๋งพังมาหน่อย สามล้อว่าเป็นหยัง
โอ้ย สามล้อมันแข็งนี่ เจ้าตัวมัน
บาด รถเก๋งหมุนมาหน่อยอ่ะ
เฮ้ย สามตัวนี่ก็เล็กแข็ง
ผมไม่ได้เมาคนน่ะ
ผักกระเดา ทุกอย่างครับ ผักฟรี แจ่วฟรีครับ ขี้ปลาแฮงฟรีแฮงแซ่บครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งฟรีครับ เอาอย่างอีกครับ กับชีวิตแท็กซี่ เกิน4 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องยังจะไล่ถ้วยนะครับ
ใส่เสื้อลาย
ล้างก่อนครับร้อย
โอ้ ห่วย
ร้อยกว่าเหรอ
ไม่ถึงตับ
เริ่มมาแล้วพี่น้อง ใส่ผงนัวความเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง ผงนัวพอแล้วพอแล้วโอ้ยแห้งหลายแห้งแซ่บ
200มันจะหัวยังหัวกันน้องเงิน200 200
ที่ใส่เหรอ
ที่ได้นะ
นู่นเขา
นี่
เอามาแล้ว
ต้องทำ
แก้วผมใส่หรอแก้วผม
อันนี้ก็ยังพอใหญ่ นี่มอนี่ หัวปลา
ว่าหนึ่งปลาดุกผมแถมแก้วหรอวะ
ใช่ไหม
ได้หรอ โอเคโอเค ไปหอดผมมีแก้วจำนะ
ปลาตัวนี้ฮะ
แม่ผมมีวะหรอโอเคโอเค
หัวปลา
แค่บาททุกผม
หัวปลาวะ
เอาวัน
หัวปลา
เท่าไหร่ปลาดุกเนี่ย
60
60พี่น้อง ปลาดุก3 ตัว60 บาทคือครับ
เอาไป
นี่
ปลาดุก
3 ตัว60ถือว่าพี่น้องตัวละ20นึงน่ะ
โตเจ้ามาตรฐานดีแต่ว่า
โตซ้ำนี่เด้อพี่น้องนี่กำลังแซ่บตัวใหญ่หลายมันบ่แซ่บ ครับกล้องผมมันโฟกัสทุก ถ่ายกลางคืนกลางเว้นครับโฟกัสเดี๋ยวเบิดเลยกันสั่นเรียบร้อย
ไปลงยูทูบอ่ะให้เห็นหน้าผมนั่นไหม
เห็นเหมือน
แม่น
เห็นเหมือน
เอ้า
เบรกไม่ได้อ่ะ
ข้าว อยู่อะไรก็ตำเลย
ขี้ว่าอย่างขี้ว่าขี้ดิขี้หัวไปอย่างหน่อยตำกันเด้
เอาพี่น้องเมืองตำบักหุ่งมาเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว แซ่บครั้งนี้ตำบักหุ่ง
รถเบรกบ่ได้รถเบรกบ่ได้เราบอกกีฬานั่งน้อย
อาหารแบบบ้านๆครับพี่น้องครับ กินแซ่บกินนัวแวะมาครับผมทางเขาหมอชิด2นะครับ ปั๊ม LPG ครับผม มาพอกันครับคำขึ้นทุกคำขึ้นนะทยุทธบอกเวลาล่วงหน้า
ผมข้าวเหนียว3 อันแล้วก็ปลาดุกทอดตัวนึง
60 บาทนี่ผมว่าอิ่มคักได้พี่น้องอยู่
มกปลาดุก
ยายตำบักหุ่งมาเนี่ย เอาคำยังไงกันนาย
อย่างเงี้ยนะเนาะ
ออกช่องดังๆโอ้โห
ตะมุงใส่มะกอก
เป็นไงบ้านเนี่ย ยกโป้จังหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว พักกระเดากันนะบ้านเนี่ย เอาไปเบิดรถ เดี๋ยวพักกระเดาลวกพี่น้อง จวด
มัมอีบา
นี่มัมชีปลาครับพี่น้องครับ โอ้โห
มัมเลย
ครับโอ้ยหอม น้ำลายแตกพี่น้อง พี่วินก็มานำ
ซุปมะเขือกับมีเด้อ
โอ้ซุปบะเขือ นี่
เจ้าแซ่บ
เอาลองคุยคิดซุปบะเขือให้เบิ่งกันนะครับ ต้องผม เอาปะเนี่ย
เดี๋ยวได้
เออ ครับ
หวานเขาจะช่วย
เอาผักใส่น้ำมาเนี่ย ผักที่ใส่
ผักกระเดา
เออนั่นล่ะผักสด
กระเดานี่กินกับหยังก็แซ่บ
เอาลองมึงไหม
รสซองก็ได้ แซ่บผู้เดียว
ที่เราเด่นได้เดี๋ยวมันติดตามกัน โอ้โหภาษายังไง
ปลาดุก ตัวหนึ่งเอาสอง
ตัวที่มาเหมือนเนื้อคนนั้นเอ้ามันไม่ย่ามันเผามันเมืองนี่หรอ
ครับ
มาเด็กบ่มีครับ ยังจะไล่ถวยพี่น้อง
40
4 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
สองห่อ40ตั้งใจเอาเหรียญมาให้
มันยังหายังโอ้โห ได้บุ
บ่มีผู้สาวเนาะ
อันนี้บอกยังไง
มันดียัง
ปลาดุก
ไปเขาไก่เขา
ปลาดุก
ปลาดุก
ผู้สาวขับแท็กซี่ก็บ่มีพี่น้อง
มาปลาดิน
นี่เรามาจัดหนึ่งปลาแล้วครับเดี๋ยวไปกินโชว์พี่น้องเบิ่งเด้อครับ อ๋อปลานิ่นกับปลาดุกครับ อยู่สองสิ่ง
45 เกี่ยวอะไร คือยำได้
อยู่น้ำเลย
อิ่มบ่เหรอป้า อิ่มแซ่บบ่ร้านเนี่ย แซ่บ
กินประจำครับ
กินประจำ ไปใส่บ้านเนี่ยดอนเมืองบ่ <laughs> ป้ามันหมานครับผม นี่ครับ
300
เอาไปใส่นี่ครับไปกินใส่เนี่ยเอาไปกินใส่ครับผม ฟังคนบ่เอาครับแซ่บๆครับผม ครับ เริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มบ่มีหมองว่างแล้วบัดนี้ เซียนคางเขาแล้วนะ เซียนคางเขาแล้วครับพี่น้องมัน เดี๋ยวมาหลายละ
เอาถ้วยมาให้นะ
นี่สุภาพสตรีมาผู้หนึ่ง เป็นสีมา เมืองลาดเล่าวหรือสีมาซื้อกับเขาเบิ่งพี่น้องมา
นี่ขี้ปลานี่ขี้ปลานี่ นี่
เอา
นี่
บอก FC ผมมันว่าห่วยมันกินได้ว่าเรา
ฮะ เนี่ยไปได้ไปได้
ขี้ปลาปรุงแต่งเด้อพี่น้องครับแซ่บครับบ่ข้าวเด้อ มีอายเพิ่นคุยเบิ่ง แซ่บเพิ่นว่า
คนนี้มันก็สวยเลยโอ้ยไปเลยนะนี่บอกว่า
ตอนสีแล้วแต่ตังค์สดบ่
นี่วัน
อ๋อ
นี่เดี๋ยว ท่านโอนให้
โอนเท่าไหร่โอนเข้ามาพี่บ่
เอา200จ้ะเดี๋ยวหนูโอนให้
200
อ่า
200
มันเลยบิ๊กซีสะพานควายไปอะจ้ะ
061
เดี๋ยวนะ ธนาคารอะไรจ๊ะ
061
ธนาคาร
กสิกรไทย
061
627
627
อ๋อเดี๋ยว อันนั้นเบอร์โทร โอ้เอาไปครับ
แก้วเลยวัด
0558
0558
แก้ว
6565
05
เลยสี่แยก ช่วยหมดช่วยหมดเอาตาม ไอ้
หาแนวมา
35
เอาไป
นี่ก็ของกันนี่ นี่ของในพักว่าอะไรนี่กินได้ครับ
ไอ้อ้วนลืมอีก ไม่จิ้มแก้ว ลืม
เราลืมมาม่าเสร็จ
ไอ้อ้วนลืมอีกบอกไม่
ไม่เดี๋ยวใส่หมูแพ็คมันแพ็คได้ของมัน ไม่เรื่องหรอกแพ็คได้ของมันนี่นะมุ้งนี่นี่ เออเอาเนอะ
โอเค ไอ้ มุมไหน
เดี๋ยวมียังใหม่มาเป็นแพ็คแล้ว
ไปเป็นแบบ
แพ็คของ
สวัสดีครับ ว่ากันข้าวนาพี่น้องครับผมเริ่มหิวแล้ว เอาเจอกันข้าวนาครับพี่น้องครับคลิปหน้าครับ ป้าวันสวัสดีกวางในโฮมครับ สวัสดีครับ
รับกระดูกนี้นะ
ว่ากันข้าวนาเด้อพี่น้องครับ
เอาหายไปโดนเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หายไปโดนเลยเนาะ
ปิดกล้องครับผมปิดกล้อง สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ มา